ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ วันนี้จะมาสอน แก้ปัญหา ไอ้เกมเนี่ย Far Cry 3เนี่ย มัน ยังไง ปุ่มกดมันไม่ขึ้น มาแก้วิธีกัน ก็ลองหาวิธีดู ก็เข้ามาที่นี่เลยครับ Control Panel มาที่นี่ เนี่ยครับ ก็คลิกเข้าไป ก็นี่ แล้วก็ตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็ตัวนี้ แล้วถ้าของเพื่อนๆเป็นภาษาไทยก็เปลี่ยนให้เป็น ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็กดโอเค แล้วก็ restart ตรงนี้ครับ ครั้งหนึ่ง แค่นี้ก็เสร็จสมบูรณ์ครับ เกม Far Cry 3 ขอบคุณครับ